อันนี้เป็นหมู่บ้านมอแกนหมู่บ้านเดียวเลยนะครับรอว่า
<laughs> ยิ้มใหญ่เลย
บ้านเขาน่ารักนะ
ครัวเขาอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็เข้านอนข้างบน
วาง แม่ค้าร้านนี้สบายมากเลยอ่ะถ้านอนซื้ออย่างนี้จะได้เส้นละเท่าไหร่ฮะ
100 บาทค่ะ ได้กินขนมค่ะ
เขาก็แยกขยะกันอย่างนี้นะคะเพื่อจัดการขยะของเขา
4 เดือนกว่า
โอ้ ยผมจุกร้อนไหมลูกอันนี้เขาเขียนรูปอะไรไม่รู้นะเนี่ย
เสาโลโบปู่ย่าตายาย อ๋อใกล้ๆกับสงกรานต์บ้านเราแน่เลย
อ่ะพี่กำภู
เรามาถึง
ดูสิ
หมู่บ้านมอแกนแล้วนะคุณรัชนี อันนี้เป็นหมู่บ้านมอแกนหมู่บ้านเดียวเลยนะครับที่เกาะหมู่เกาะสุรินทร์ นะฮะ จะเห็นว่า อาคารบ้านเรือนเนี่ยคล้ายๆกันเนาะ คล้ายๆกัน
แล้วปลูกเกยๆกันนะหลังคาติ
ก็ติด
ดกันเลย
ติดกัน
แล้วก็อิงรูปแบบที่ทาง ชาวชุมชนเขาเคยสร้างบ้านอยู่อะค่ะภาครัฐถึงแม้ว่าเขาจะมาสร้างแต่ว่าวัสดุในการก่อสร้างอะไรก็ยังคงเน้นธรรมชาติ
ครับ
เป็นพวกไม้เป็นพวกจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามให้มันเหมือนเดิม
เป็นอะไรนะ
เป็นไม้
หลังคาน่าจะเป็นจากหรือว่าเป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แฝกหรือเปล่า
น่าจะเป็นจากอะไรประมาณนั้น
เป็นใบจากเนาะ
ค่ะเป็นจาก ใช่ค่ะ
ฝาก็ใบจากนะครับแล้วก็ไม้ทั่วๆไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นพื้นกระดานค่ะใช่ค่ะ
ที่หาได้ในพื้นที่
ก็พยายามสร้างใหม่แต่เราก็ยังคงอิงให้เขาอยู่กับธรรมชาติอย่างที่เขาเคยอยู่อะค่ะ
เอาลงได้แล้วเชิญ
เอา
เก็บทรัพย์สินดีๆก่อนนะคะ ถอดรองเท้าเดินนะครับ เดี๋ยวจะ
ถอดรองเท้าเราเดิน
ที่นี่ใส่รองเท้าได้แต่ถ้าเป็นซีมิลันเนี่ยห้ามเอารองเท้าขึ้นเกาะ
เอ๊บ
ต้องถอดทิ้งไว้ในเรือ
โอ้มีอย่างนี้ด้วยเนาะ
ลึกไหมฮะ
ใช่ค่ะห้ามทุก
อ๋อแค่นี้เอง
สบายมาก
แค่นี้เองโอ
มีบันไดนะคะโอ้ยกางเกงขาสั้นกันงั้นเลยนะ
้ ครับ ครับ
ขาคนก็สั้น
ไม่ใช่เฉพาะกางเกงอะขาคนก็สั้นครับ
ขายาวถอดเลยขายาวถอด
<laughs>
เชิญมาถึงแล้ว
ขายาวถอดด้วย
ยาวนี้ยาวนี้เย่งเร็ว
โอ้ยจะถอดกางเกงใจเดี๋ยวเขาไม่ขึ้นเกาะ
อ๋อ
ลงมาเล
ทรายนิ่มมากเลย
ย สายนิ่มสายนิ่ม
ทรายนิ่มอ่ะ ทรายนิ่มมากเลย
ยินดีต้อนรับสู่มอแกนค่
นี
เย
ะ
่
้
<laughs>
ดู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 
ระวังจะมีก้อนหินแทรกอยู่ที่นะคะของ
เอา
บริเวณริมหาด
ที่แท้จริงใช่ค่ะ
แต่ละบ้านก็จะมีเรือจอดหน้าบ้านเขานะครับ
ถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่เจอผู้ชายเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะไม่ใช่
ทำไมฮะ
เอาผู้ชายไปไหนอ่ะ
หมู่บ้านแม่ไม้ผู้ชายออกทะเลหาปลา
อ๋อเขาหาปลาส่วนใหญ่จะอยู่บ้านก็สุภาพสตรี
ใช่ค่ะ เป็นสุภาพสตรีลูกเล็กเด็กแดงอะไรประมาณนั้นนะคะที่จะอยู่บ้าน
อ๋อ
ผู้ชายที่นี่เขาส่วนมากก็จะออกทะเล
โอ้
ตื่นเต้นนะฮะ
ตื่นเต้นจนไม่พูดอะไรเลย
นะแบบว่าดูแล้ว มันเหมื
บรรยากาศแบบนี้เป็นไงคะ
อนคือ อันนี้ชีวิตจริง
อืม
ไม่ใช่เซตฉากถ่ายหนังหรืออะไรนะครับอันนี้เป็นชีวิตจริงจริงๆเลย
โอ้
แล้วที่นี่เขาก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะใครที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดพังงานะคะเกาะสุรินทร์แล้วก็เกาะซีมิลันนะคะลองมาสัมผัสบรรยากาศได้
ของชาวบ้าน ครับ แล้วก็ เขาสามารถพูดไทยสื่อสารกับเราได้ไหม
ก็บางคนที่เขาไปเรียน หนังสืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเริ่มไปเรียนหนังสือแล้วก็
ครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะประมาณ
กลับมาบ้านอืม นี่ค่ะไปดูบ้านเขา
อันนี้ไง จะเห็น
เห็นไหมคะเนี่ยจะเป็น
เป็นจากจริงๆด้วยนะ
เขาเรียกว่าใบทังค่ะรู้จักไหมเอ่ย
เป็นจากนะ
ใบคัง
ใบ อะไรนะ
ใบทัง
ใบทัง
ใบคังเหรอ
มันทังอะมันอยู่ในตระกูลเดียวกันกับต้นปาล์มอะค่ะ
เถาะ
อ๋อ
อ๋อใบทัง
นึกออกไหม
ครับ
ใช่ค่ะที่ใบมันโตๆ
ใหญ่ๆนะ
ใช่ใช่แล้วก็จะฉีกมาแล้วก็ใช้เป็นฝาผัดอย่างเงี้ย
อืม อ๋อครับ
มันอยู่ได้เป็น10 ปีไหม
อยู่ก็อยู่ได้พอสมควรละค่ะเพราะว่ามันจะมีการผุกร่อนออกมานะคะ
อืม อืม
ตระกูลเดียวกระจาก
นี่ไงน้องๆเขาก็อยู่ใต้ถุนบ้านสวัสดีจ้า
ใช่
สวัสดีครับ
ขายอะไรอะคะลูกขายอะไร
ไทยเรือค่ะกำลังไข่
ขายอะไรนะลูก
เรือ
เรือดำน้ำ
นี่ไง อยากได้สักลำไหมคะนี่เป็นงาน handmade นะ
เรือลำน้อยค่ะงานเงินเมตรของ
เป็นเรือแบบที่เรานั่งมาเมื่อสักครู่แต่ว่าเป็นแบบเรือจำลองละ นะครับที่เห็นนี่ก็จะเป็นพวกลูกปัดเนาะ
ค่ะ เป็น
พวกลูกปัดแล้วก็สร้อยข้อมือสร้อยอะไรต่างๆที่เป็น
ลูกปัด
ข้อมือก็มีข้อเท้าก็มี
ข้อเท้าก็มี
ข้อมือข้อเท้าก็มี
สวยเลยนะคะ อันนี้เชือก อุดหนุนอุดหนุนอุดหนุนได้อุดหนุนได้
อาจมาเดินดูก่อนนะฮะเดินดูมาเรื่อยๆก่อนนะ
ขายยังไงนะลูก50 บาท
ชิ้นละ50 บาทเลยลูกว้าว
โอ้
ชิ้นละ50 บาท
แล้วหนูทาอะไรที่หน้า แป้งอะไรเอ่ยสีขาวๆอ๋อทา
นี่ก็จะเป็นเหมือนกับปลาฉลาม
อ
ธนาคาร
ื ม
เออ
อันนี้นับว่าเป็นอาชีพหลักอย่างหนึ่งของคนชาวไทยมอแกนนะคะ
อืม
เพราะว่านอกจากจะในเรื่องของอาชีพของการทำประมงแล้วค่ะ การในเรื่องของทำของฝากพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นอาชีพหลักเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวก็
อืม
อืม
จะซื้อของพวกนี้ค่ะ กลับบ้านไปด้วย
อ๋อ
อ๋อครับอุ้ยเราสามารถเดินได้แบบว่า
วัตถุดิบ ได้หมดเลย
เดินได้ค่ะเดิน
ยาวไปเรื่อยๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ ฝั่งถนนก็จะมีโรงเรียนด้วยนะคะฝั่งค่ะด้านหน้านะคะ
อืม
ชมฝั่งโน้นเลยค่ะ
จ้าเอ๋ เฮ้ยน่ารักจังเลยลูก จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ยิ้ม
<laughs> ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรครับ ฮะ
ฟิน
ชื่อน้องฟินน้องฟินผมจุกน่ารักมากเลย อายอ <laughs> น้องฟิน นะครับ
มองกล้องนะดูโอ้ ว้าวว้าวว้าวจ้าเอ๋
<laughs>
จ้าเอ๋
มองกล้องเป็น
จ้องดูตัวเอง ได้ด้วยเหรอคะ
ฮะ เอาให้ขึ้นด้วยเหรอ
นี่เจ้าของบ้านถามดู
อุ้ย
<laughs> เกรงใจ
จะไปดู ให้ขึ้นไปดูครัวได้ด้วยเหรอ จริงป่ะ
ชมได้ชมได้
กินข้าวเลยแล้วกันงั้นนะ
บุก ขอขึ้นไปกินข้าวเลยแล้วกันเนาะ
เขาพูดถึงเขาทำสวยมากนะเขาเป็นแถวเป็นแนวแล้วก็ดูแบบสะอาดสะอ้าน
ค่ะตรงนี้คือผังตอนนี้คือเป็นของภาครัฐนะคะที่วางให้หลังจากที่โดนไฟไหม้ไป
อ๋อวางผังให้ อืม
อะไรนะเขามีผู้ใหญ่บ้านไหมครับ
ที่อยู่บ้านที่นี่มี แต่เดี๋ยวด้านหน้าจะมีโรงเรียนนะคะ
อ่า
โรงเรียนอยู่น่าจะมีคุณครูเป็นกศนที่นี่ค่ะเราน่าจะได้ไปคุยค่ะ
อื คุณครูกศน
เพราะน่าจะมีข้อมูลอะไรให้เรา
ครับอันนี้เขาปล่อยให้เราเดินอิสระเนาะ
อืม
ใช่ไหมฮะ ท่านผอ.ไม่เดินมาเลย
ปกติที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางมาเที่ยวอยู่
อ๋อครับ
อืม
แต่มีช่วงนี้ค่ะรู้สึกจะบางตาช่วงนี้ค่ะรู้สึกจะบางตา
เขาคุ้นเคยกันนะท่องเที่ยว
เหรอฮะ
มันก็เหมือนกับร้านขายของชำอะไรเงี้ย
ค่ะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดช่วงก่อนที่จะช่วงโควิดนี้นะคะ
เดี๋ยวแวะดูแวะดูแวะดู
แวะดูร้านของชำหน่อยไหม
ค่ะเชิญ
คุณกำภูขาดสบู่ยาสีฟันอะไรไหมคะมาหมู่บ้านนี้เขามีร้านขายของชำด้วยนะคะ
เอาเนี่ยเป็น เออขาดขาดขาด ขาด อ๋อเหรอโอ้โห
จ้า ไปเลยค่ะไปสาวๆค่ะไป
ครับ
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
หน่อย
สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายทำอะไรอยู่ครับ
คุณยายขายอะไร มีกล้วยด้วยเหรอคะขายไหมกล้วยขายยังไงคะกล้วยอะค่ะ
อ๋อ กล้วย
กล้วยเรากินเป็นอันนี้กล้วยที่เกาะหรือกล้วยที่นู่น
ไว้คุณฟัง
กล้วยบนฝั่ง
กล้วยจากบนฝั่งมา
กล้วยจากบนฝั่งก็คือเขาเอามาขายคนที่นี่
ขาย คนที่นี่ไงเขาได้ทาน
ใช่ใช่แลกเปลี่ยนกันกับตัว
ได้อะไร
เขามี
สินค้า
อืม
ขนมนะน่ะ
มีมาม่าด้วยนะในนี้
อืม
<laughs> กินบะหมี่
ครับอ้าวมีทุกอย่าง
มีกึ่งสำเร็จรูปด้วย
มีส้มตำมีขนมจีนนะคะคุณยาย
คุณยายชื่ออะไรครับ
อยู่กับป้า
คุณยายจำปา
จำปา อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยปีนี้
6 ปีกว่าแล้ว
หกฮะ
6 ปีกว่าแล้ว
66 ปี
กว่า
น่าจะ60เนาะ
นั่นกำลังแกงอะไรครับเนี่ย
สั่งได้นะคะเป็นร้านอาหารตามสั่งค่ะ
ยังอ่ะ
จริงเหรอ
จะมีเส้นขนมจีนมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไหนไหนไปดู
ไม่ใช่ขนมจีนหรอก
นี่
ไม่ใช่เหรอคะ
เอาไม่ใช่เหรอคะอ๋อต้มน้ำ
อุ้ยหอมกลุ่น
อ๋อ
ร้อนเอาไว้
เลย
น่าจะเอาไว้ล
สำหรับลวกเส้น
วกเส้น
ลวกเส้นแล้วยำ
ทำอาหาร อาจจะเป็นอาหารที่คนที่นี่เขาชอบกินอาหารอะไรครับคุณยาย
กินข้าวไหม
กินข้าวมากัน
กินข้าวเหมือนกันแล้วเอาข้าวที่ไหนกินนะคะคุณยาย
กินข้าวเนาะ
คุณขวาง
ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง
บนฝั่งเหรออ๋อเราปลูกข้าวไม่ได้ใช่ไหมคะตอนเป็นเด็กเนี่ยไปฝั่งบ่อยไหมคะคุณยาย
อืม
โอ้ย
เอาเรืออะไรไปอะคะ
ยายโทรไงลูกตายหมดเสียหมด
อ้าว
เอาเลยฮะ
บ้านล้านอยู่กับล้าน
อยู่กับหลานเขาเป็นอะไรอะคะเขา
อืม
สมัยโบราณเนาะโมไม่มีครับ
หมอไม่ม
หมอไม่มี
ี ก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เพราะว่าอยู่ห่างฝั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ว่าเจ็บแต่ว่าขายแต่มันจะตาย
อื
คือเนาะ
ม มาดูเขาเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันครับ
มันของเล่นอยู่
อ๋อของเล่น
โอ้มีตัวอะไรมั่ง
โอ้เล่นเล่นทหารแบบว่า ต่อสู้กัน เรือรบมีเรือรบด้วย
ยิ้มหล่อเลยลูก
<laughs>
เห็นตัวเองอะสิ อ้าหล่อ
หล่อป่ะ
<laughs> ยิ้มใหญ่เลย
<laughs>
เห็นอะไรลูกเห็นอะไรมองเห็นอะไรเห็นตัวเองใช่ไหม ชื่อน้องอะไรครับ บางโกะ
เออ
ชื่อบางโกะหรือเปล่า
เครื่องบินได้
โอ้เครื่องบินได้ด้วย
คุณกำภูชอบบ้านไม้ใช่ไหมคะ
บ้านเขาน่ารักนะ รัชนีเนี่ยเขามีบันได บ้านแล้วก็มีชานบ้าน
มีห้องครัวอยู่ด้านหน้า
ใช่ครัวเขาก็วาง
ครัวเขาอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็เข้านอนข้างบนอย่างเงี้ยใช่ไหม่คะ
ใช น่าอยู่นะ
ดูเขาพับไอ้นี่ข้างในเห็นไหม
บรรยากาศดีดี
พับจากอะพับเป็นระเบียบเรียบร้อย
ไม่รู้กลางคืนลมจะแรงไหมตอนกลางคืนลมแรงไหมครับ
ไม่เขาหลบลมเขาเลือกทำเลที่มันหลบเห็นไหมคะพี่กำภูมาตรงนี้
ไม่ มันหลบลมใช่ไหม
จะเห็นว่าภูเขาเห็นไหม อันนี้ด้านขวาอันนี้หมู่บ้านด้านขวา
อ่า
แล้วก็เห็นไหม ด้านซ้ายโอบไปด้วยภูเขา
อืม อ่า
แล้วก็เวิ้งตรงนี้เป็นอ่าวเห็นไหมฮะ
ก็
เนี่ยภาพนี้ชัดมาก
ลมก็จะไม่แรงเท่าไหร่
เนอะ
นะ
จะทำให้แบบเขาหลบลมอ่ะคือเขาก็เลือกทำเลอ่ะนะ
แล้วเขามีนี่ไก่
กินเลี้ยงไว้
เป็นไก่เกาะนะฮะเป็ดเกาะ
<laughs>
นะครับไก่เกาะเป็ดเกาะ
มีไก่มีเป็ดด้วย
ก็เหมือนกันนะผมว่า
ค่ะ
ลักษณะไก่เป็ดก็เหมือนกันนะ เห็นไหมอยู่บนบ้านคุณยายกับหลานๆ
เขาก็อยู่บ้านเฉยๆเนาะผู้หญิงก็จะอยู่บ้านเฉยๆผู้ชายออกไปหากิน
ก็ เท่าที่ฟังมาก็คือผู้ชายออกไปทำประมง ผู้หญิงภรรยากับลูกๆก็จะอยู่บ้าน นะครับ
ก็คือถ้าเป็นเวลากลางวันถ้าเรามาเนี่ยจะไม่ค่อยมีผู้ชายอยู่เลยนะ แทบไม่เห็นผู้ชายเลยมีแต่เด็กกับผู้หญิงเพราะเขาออกเรือกันนะคะ
อาชีพเขามีอยู่แล้วนะ อาชีพหลักของเขาก็คืออาชีพการทำประมง
ค่ะ
นะครับหากินเป็นหลักแล้วก็ ผมไม่รู้ว่าเหลือขายหรือเปล่านะ
น่าจะเหลือนะ
แต่ว่าแล้วเขาก็นอกเหนือจากนั้นรายได้เป็น อดิเรกก็คงเป็นพวก เขาเรียกอะไรนะ ของที่ระลึก ที่เขาทำขึ้นมา ไปเดินข้างในดีกว่ามั้ง จะเห็นว่าเป็นการขายของแบบสบายๆจริงๆนะครับ
ชีวิตชิลมาก
สบายมากครับเนี่ยฮะนะครับ
<laughs>
คือ เนาะ
นอนขายเลยเหรอ
นอนขายสบายๆคนซื้อก็มานอนได้นะนอนซื้อ คนซื้อก็นอนได้ <laughs> ครับ คนซื้อก็นอนได้ฮะนอนซื้อครับ เห็นไหม
เส้น100ค่ะ
สองเส้น100 บาท
คุยกันซิต่อรองราคากันยังไงฮะ
ครับ สองเส้นหนึ่ง
ใส่ข้อ100 บาท
เหรอฮะ
ค่ะกำไร3
อ๋อ
เส้น100
อ๋อ
อุดหนุนด้วยค่ะได้กินขนม
อุดหนุนด้วยคือแม่ค้าก็สบายมากเลยนอนขาย ครับ
ส่วนคนซื้อก็นอนต่อรอง
คนซื้อก็นอนซื้อฮะ คือเข้าท่านะคุณรัชนี
ด้วยค่ะ
ครับเอาสองเส้นก็ได้ฮะเอาสองเส้นก็ได้
สองเส้นก็ได 2 เส้น 100
ครับ แล้วใครจะเป็นคนจะจ่ายเงินกันยังไงครับเนี่ย
ก็คุยไปทางแม่ค้านู่นไง
ฮะ
ระวังขี้แมวนะ
โอ้ยเหรอฮะ
ทำไมไม่มีค่ะ
อ๋อขี้แมวไม่มี
ขี้แมวไม่มี คือเป็นการขายของที่สบายที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะ
เออ
ฮะ
พอบอกเจอเลย
ด้วยค่ะอุดหนุนด้วยค่ะ
แม่ค้าร้านนี้สบายมากเลยอ่ะ
เขาขายทุกร้านเลยค่ะขนม
โอ้โห
ได้ขนม
ครับ
พอบอกไม่น่าเชื่อเลย
กำลังต่อรองราคากันอยู่ครับผอ.ครับ ครับ ถ้านอนซื้ออย่างนี้จะได้เส้นละเท่าไหร่ฮะ
ได้ฟรีเลย 50 บาทค่ะ
เส้นละ50 บาทเท่าเดิม
ต่อให้ได้3 เส้น 100นะอ่ะ
ครับเฮ้ยแต่ผมชอบนะ
เส้นร้อยเอาก็เอาค่ะสามเส้น
ของพี่เขา
เออ
ร้อยอุดหนุนด้วยค่ะ
3 เส้น 100เหรอเดี๋ยวจริงเหรอ
ค่ะกำไรค่ะถ้าใส่คอ100 บาท
อันนี้ใส่คอ100 บาท
ค่ะ 100ค่ะ
อ๋อ
จากกำไรสามเส้น100
อืม
เอาไหมคะอุดหนุนด้วยค่ะ
ครับ นี่ก็สวยนะ
100 บาทค่ะ
ครับ
ได้กินขนมค่ะ
เอาเส้นนี้เอาเส้นนี้เอาเส้นนี้ไหมรัชนี
ได้
แล้วก็เส้นนี้นะ อันนี้ก็สวย นะ
Bangun lah bunyi baik. Hanya caci kemau kan kemau kan jauh ah.
ครับเอานอนต่อเลยครับนอนต่อเลยฮะ
นอนต่อ
ครับนอนต่อเลยครับ <laughs>
<laughs> นอนจริงๆด้วย
ดีนะ นอนขายอ่ะ
นอนขายค่ะ
ครับ
ถ้าช่องเส้น200ค่ะ
เอาน้องฟางจ่ายตังค์หน่อย
ค่ะ
ลูกค้านอนซื้อ
นอนอุตส่าห์นอนซื้อนะ
ลูกค้านอนซื้อไม่ลดเหรอจ๊ะ
ไม่ลดแล้วถ้ากำไร3 เส้น100แล้วค่ะ
อ๋อ
นี่เขาเรียกว่า
ถ้าพลังเกาคายเส้นหนึ่งเส้น50
ครับ
บาท
อะไรให้เส้น50นะ
กำไรค่ะ
กำไรเส้นละ 50
อ๋อกำไร 50
ค่ะถ้าคนไทย3 เส้น100
ครับ
ถ้าคนไทย3 เส้น100ถ้าฝรั่ง
ค่ะ พลัง50 บาทค่ะ
50 บาท
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
หยวก
พี่หยวกนามสกุลอะไรครับ
หยวก
นามสกุลกล้าทะเลค่ะ
นามสกุลกล้าทะเล
กล้าทะเลหมู่บ้านทั้งหมดเลยทั้งหมู่บ้าน
ทั้งหมู่บ้านนี่เลย
เอาก็เป็นญาติกันหมดเลยเหรอ
ค่ะ ไม่มีญาติแต่เขาตังค่ะตังหมดเลย
ตั้งเป็นกล้าทะเลหมดเลย
ค่ะ
เอาแล้วเวลาโตขึ้นเราถึงเวลาออกเรือนจะแต่งงานน่ะเราจะไปแต่งกับใครล่ะนามสกุลเดียวกันหมดเลย
บางคนข้อนอนค่ะไม่แต่งค่ะ นอนเฉย
ฮะเดี๋ยวอะไรนะ
นอนด้วยกันเฉย
ๆค่ะ
ไม่แต่งเหรอ
ไม่แต่งค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่เข้าถ้าชอบก็ไปนอนเองก็ได้
อ๋อถ้าชอบกัน
ค่ะ
ๆแล้วถ้านอนแล้วไม่ชอบล่ะ
ไม่ชอบก็บางคนก็ไม่รู้ค่ะ
ก็เลิกได้
ไม่ชอบก็ไม่นอนสิ
อ๋อต้องชอบก่อน
ค่ะ
เคยขึ้นไปที่พังงาบ่อยไหมครับ
ขึ้นค่ะบางคนก็ขึ้นค่ะเขาซื้อก็สารซื้ออาหาร
ไปซื้อข้าวสารซื้ออาหาร
หลักๆคือไปซื้อข้าวสาร
ค่ะ
แต่ปลาเราหาได้เองไม่ใช่หรอ
ปลาเข้าหาเองค่ะ
ครับ
แล้ว
ตกปลาเองเขาขายเอง
เดี๋ยวพ่อบ้านของพี่ไปไหนครับเนี่ยพ่อบ้าน พ่อบ้าน
บ้านไม่มี
เอ้านี่เป็นสาวโสดเหรอ
อ๋อ
มาอยู่บ้านนี้ค่ะ
อ๋ออยู่บ้านหลังนี้แล้วอยู่กับใครครับ
บ้านหลังนี้ อยู่กับแฟนค่ะ
อยู่กับแฟน
มีติดลูก4 คนแล้ว
มีลูก4 คนแล้ว แต่งงานไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้แต่งก็ตาม step เดิมก็คือชอบกันก็อยู่ด้วยกันเลยผ่านมาหลายปีที่เราใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่เคยมีพิธีแต่งงานก็จูงมือกันผ่านมาจนได้
เพราะไหมคะ
ค่ะเพราะค่ะ
เพราะอะไรถึงร้องใช่ไหมคะ
<laughs> เนี่ยถ่ายตรงนี้จะเห็นบันไดแล้วก็ถ่ายเห็นทะเลแล้วชนีมา
ก็คือมีนักท่องเที่ยวมาอยู่ตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่มาโห1 ชั่วโมงครึ่งเลยนะ
เพราะว่าบางทีนานๆทีก็เลยพนักงานขายก็จะนอนขายบ้างอะไรบ้าง
ค่ะเพราะว่ารับทั้งวันไง
ใช่
แต่บ้านเขาสะอาดจริงนะเขาแยกขยะนะ
อืม อืม
เนี่ยค่ะพี่กำภูเขาแยกขยะนะแต่ละบ้าน เพราะว่าเพื่อไม่เพราะเกาะเขามีพื้นที่จำกัดเนาะเนี่ย เขาก็แยกขยะกันอย่างนี้นะคะเพื่อจัดการขยะของเขา
มีอู่นอนเลี้ยงลูกน้อย
นี่พี่กำภูมานี่มานี่
อยู่ได้นะคะ
มีภาพเขียนขอดูหน่อยค่ะอันนี้ของใครเอ่ย อันนี้ใครเขียนนะคะ
ห้องเด็กๆจ้า
เด็กๆน้อยเหรอคะโอ้ยเข้าร่มหน่อยค่ะเข้าร่มหน่อยโอ
ของเด็กๆเลยฮะ ผม้จุก
ยกี่เดือนแล้วเนี่ย
เดือนกว่าเลยจ้ะ
เสีย
4 เดือนกว่า
โอ้ยผมจุกร้อนไหมลูก <laughs> เพิ่ง
เพิ่งตื่น
<laughs> เพิ่งตื่นด้วย
ตื่น จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
<laughs>
ขายยังไงคะภาพเขียนเนี่ย
50จ้า
50 บาทเนาะ
ภาพละ 50บาท
เออเนี่ยไงเขาก็
เด็กๆก็จะเขียนรูปเต่ารูปปลา
จ้า
อะไรพวกนี้นะ
เนี่ยเนาะสวย
อุดหนุนนะคะ
อืม
ๆอย่างงี้โอ้นี่เขาก็จะอันนี้เขาเขียนรูปอะไรไม่รู้นะเนี่ย
นี่ไม้ลูกบูงจ้ะ
ไม้อะไรนะ
ไม้ลูกบูงอยู่ข้างนู้น
นี่ไง อันนี้เป็นบ้านมอแกน
บ้านโมเกนจ้ะ
อืม
นี่อ้าว อ่ะพี่กำภูเอาเป็นที่ระลึกนะครั้งหนึ่งเราเคยมาที่นี่
ขอบคุณนะคะ
น้องฟาง
ฮัลโหล
101 101ใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะ ไว้50
อันนี้ลูกใครเนี่ย
เป็นลานจ้า
หลานแล้วแม่ไปไหนอะลูก
ไม่อยู่บ้านจ้ะ
โอ้แม่อยู่บ้าน
คนนี้เขียนป่ะคนนี้เขียน
ใช่
หนูเขียนเหรอคะ
หนูเขียน
ใช่
เรียนที่ไหนคะ
โรงเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้จ้ะ
เรียนกศนเหรออ๋อป.4 นี่อายุเท่าไหร่10
อ๋อ อ๋อ
ขวบ ถึงไหมไม่รู้ ไม่รู้อายุเลย
อันนี้เป็นภาพที่หนูเขียนเอง
จ้า
หนูเห็นอะไรถึงเขียนคะ
น่ารักนะ
เห็นอะไรถึงเขียน
เก้าฮะ
แฮนเต่าค่ะ
เคยไปดำน้ำเจอเหรอ
อืม
คุณนะคะ
โอเคค่ะครับ กี่บาทเนี่ย
แม่ค้าจ๋าแม่ค้าขายอะไรคะ
เราก็พอใจอยู่กับน้ำอะค่ะ
ขายเต่าเหรอคะ อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้เปลือกอะไรลูก
อันใสๆอันสวยๆเนี่ย
อันไหนนี่เหรอ
อันเนี้ย
อันนี้เหรอเอออันนี้
เออ อืม
อันนี้อะไรคะ ไม่รู้จักเลยเฝ้าร้านอย่างเดียวอันนี้น่าจะเป็นสมัยใหม่แล้วแหละ
อืม
นี่ก็
เสาโลโบ คืออะไรคะ
เสาปู่ย่าตายาย
มีพิธี ทำยังไงพิธีทำยังไงฮะ
ที่ลุงสมะ
ลงสมะเขาจะทำยังไงครับพิธี
รำไหมรำ
เลี้ยงอาหารเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเขา ให้แบบไก่แล้วก็ขนมอะไรแบบนี้
อ๋อเป็นบวงสรวง
อ๋อประมาณว่า บวงสรวงเนาะเอาไก่เอาอะไรมาบวงสรวงเขาเรียกว่าปู่ย่าตายายหรือว่าโลโบของเขานะครับ
ก็คือ บวง
เนี่ยฮะ เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ปากแดงสวยเลย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อตาเตอ
ตาเตอนามสกุลอะไรคะ
ตาเตอ ชาวทะเลหรือเปล่า
เก้า
ชาวทะเลหมดเลย
ชาวทะเล ทุกบ้าน
<laughs> เขานามสกุลเดียวกัน
นามสกุลชาวทะเลทุกบ้าน
อืม
เต่าตัวเท่าไหร่คะ
เสา50ค่ะ
เต่าก็50ราคามาตรฐาน
ทำจากไม้อะไรอะคะ
ไม้ปอทะเล
ไ
ไม้ปอทะเล
ม้ปอทะเล
มีเต่าแล้วก็ต้องมีเรือด้วยนะคะ
มีเรือเขาเอามาจากจำลองเรือที่เขาใช้อยู่ไง
อืม
เนาะ
หนูได้เรียนหนังสือไหมคะ
เรียน
เรียนตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ชั้นอะไรแล้วลูก
ป.3ค่ะ
อยู่ชั้นป.3 แล้ว
เอาแล้ววันนี้ไม่เรียนเหรอคะ
ไม่เรียนค่ะขายของ
ขายของ
ย้อนว่าบวชดนเลยบ่ทันคน บ่ทันสมัย แต่งตัวเอาเสื้อยัดในเขามีเพลงของมอแกนไหมเคย มีเหรอเอาร้องให้ฟังสักเพลงได้ไหมคะ เพลงมอแกนอ่ะ
กาเทว่าแต่ลอย
พี่กำภู
กามอยในแอมกะบังหมอแกน นับไอซอนนับกาจี น้องโบญามาลอย ปองกามอยไอบอกกันจาจี กามอยในแอมกะบังหมอแกนอาตอยเอียกอยากเกจุม อยากแต่ลองไอ้น้ำอาบี ปองกะมอยไอบักไอการบอกไอ้มอยก็ไล่สบายจบแล้วค่ะ
จบแล้ว
เยอะ
แปลว่าอะไร
แปลว่า
แปลว่า นั่งเรือมอแกน
อืม
แล้วก็พายแล้วก็ เจาะหอยให้พ่อแม่กิน
อืม
แล้วก็ น้อง ทรายก็ ตกปลา
อื
สมวก
เหมือนเป็นเพลงกล่อมเด็กนอนเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นการเล่าเรื่องราววิถีชีวิต
ว่าชาวมอแกนออกเรือไปได้หอยมา
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็มา ทำมาปรุงอาหารให้พ่อแม่กิน
พี่จำได้อยู่คำหนึ่งกะมอยกะมอยคือหอยเหรอฮะ
กะมอยคือว่าเรา
อ๋อกำมอยไปเมื่อเรา
กะมอยแปลว่าพวกเรา
เอียกแปลว่าหอย
เอียกแปลว่าหอยกะมอยเรา กะมอยเนี่ยคือเรา
จ้ะ
นะเอียกเนี่ยแปลว่าหอย
ค่ะ
กะมอยเราวิธีจำนะครับ
คุณแล้วก็แปลว่ามอแกนก็เอง
เอ
เอ เอง
เองเองคือคุณแล้วฉันคือกะมอย
ฉันก็คือจอยเหมือนกัน
โจย
จอย
โจย
จอย
ก็เริ่มได้แล้วนะแล้วขอบคุณล่ะคะ
ครับ
ขอบคุณก็ มะ
มะ
มา
สวัสดีล่ะ
สวัสดีก็มะเหมือนกัน
มะ
มา
อ๋อพอมะนี่คือทักทายเลยมะใช้สวัสดีเช้ากลางวันเย็นมะหมดเลย
สวัสดี
เอาแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องจากหมู่บ้านมอแกนแล้วนะคะคุณกำภู
ก่อนจากกันไปขอเพียงคำมั่น
ให้มาอีกมาไหม
ครับฮะ
ให้มาอีกมาไหม
ก็ โอเคนะถ้ามีโอกาสก็
ดิฉันว่ามันนะ
มาเที่ยวนะครับ
ใช่
หมู่บ้านมอแกนดูแล้วก็มีเสน่ห์ดีน่ารักนะฮะ
ประทับใจ คนเขาน่ารักนะเขาแบบว่า
ครับ อ้าวโอ้โหผอตามแล้วครับผอตามแล้วครับ
อ้าวผอ.เรียกแล้วค่ะเอาไปเร็วเร็วเร็ว
แสดงว่าผอหิวข้าวแล้วนะฮะ
<laughs> ผอ.หิวข้าว